ครับผมสาธิตวิธีการสร้าง User ใหม่นะครับสามารถกำหนดสิทธิ์ให้เขาได้นะครับ
ตัวกระบอกเลยพี่ นี่เป็นสี่ล้านนะพี่
อันดับแรกนะครับผมเข้าเมนูนะครับ แล้วก็ไปบัญชีผู้ใช้จากนั้นกด
นี่ให้ราคาดีเลยพี่เครื่องแค่ห้าพันสอง
เพิ่มผู้ใช้ นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อนะครับอยากให้เขาชื่ออะไร
ครับทีวีแปด channel สามพันแปด
ในที่นี้ผมใช้คำว่า guest ก่อนละกันนะครับ
สองอันนี้สองตัวเลย
แล้วก็ตั้ง password นะครับ password นี้เราตั้งอะไรก็ได้นะครับ
เอาพี่สรุปสรุปราคาแถวนี้ให้หน่อยกับแถวนี้ บวกแถวนี้กับบวกแถวนี้ ครบใช่ไหม สายสายยังแล้วใช่ไหม เหลืออื่นเหรออาจจะใช้เงินสดต่างหาก
ตั้งสิทธิ์อยู่ในกลุ่มของ User นะครับผม
แต่เราซื้อเติมได้
แล้วก็ให้เขาทำอะไรได้บ้างอาจจะเล่นย้อนหลังทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ
เรื่องซื้อ อันนี้เอาตัวหลักๆก่อน
ทีนี้ผมต่อกล้องเอาไว้คือกล้องหนึ่งกับกล้อง
นี่ไง Dahua
อันนี้สี่ม้วนใช่ไหมพี่
สามนะครับ
Dahua เขาก็มีขาย
ผมจะให้เขาดูแค่กล้องหนึ่ง
ถ้าพี่เน้นไอทีพี่เน้นนี่ดีกว่าครับ
นะครับกับกล้องสองแต่กล้องสองผมไม่ต่อเอาไว้มันจะเห็นเป็นภาพ
Dahua มันจะไปจบงาน
เขาก็บอกพี่
ดำๆนะครับ
มาก็จะอยากได้
ใช่ครับจบงานกว่าพี่เห็นงานวิทยาการก้ม
นะครับ แล้วกดตกลง
ดูตัว
Dahua อะไรไม่มีนะ
ดูตัวอย่าง
นะครับผมแค่นี้ก็เสร็จลองเทสดูนะครับ
มีไหมเนี่ย
จอนี้เลยพี่มันจะมีสี่ล้านอยู่ตัวหนึ่ง
นะนี่
นะครับ ผมต่อกล้องหนึ่งกับกล้องสามเอาไว้นะครับ ทีนี้ ลองเข้าบัญชี ที่เราสร้างขึ้นมาจะเห็นว่าบัญชี guest ขึ้นมาเลือก guest นะครับ ใส่ password ที่เราตั้งไว้
ใช่ไหมกล้องของ เอ็ม พี
จะมีว่าสีเอ็มพีอยู่เนี่ย
เห็นไหมครับ เราก็บังคับให้เขาดูได้ว่าให้ดูได้แค่กล้องเดียวนะครับ จากนั้นเราก็ไปในมือถือ นะครับ
สองล้านหมด
ไปมือถือเนี่ย
สองล้านหมดเลยนะครับ
นะครับ เอ่อเขาก็จะต้อง ใช้ User กับ Password ตัวนี้นะครับผมแค่นั้นเองนะครับ ขอบคุณครับ